สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยครับเรากลับมาในช่วงที่หลายๆคนรอคอยเหมือนกันนะครับก็คือช่วงของลึกลับลี้ลับกับตำนานนั่นเองเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าคิดถึงช่วงนี้ครับอยากให้พี่แฮมนำเรื่องลึกลับแล้วก็เรื่องลี้ลับเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันบ้างซึ่ง วันนี้นะครับขอเปลี่ยนธีมหน่อยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นการแบบเหมือน collab กับซากุระเที่ยงคืนเรื่องเล่าจากญี่ปุ่นใช่ไหมครับซึ่งจะนำเรื่องราวที่มันดูลึกลับลี้ลับจากเพจของเขาเนี่ยมาเรียบเรียงใหม่แล้วก็เล่าให้ฟังแต่ว่าวันนี้ครับพี่แฮมขอเปลี่ยนแนวนิดนึงเพราะว่าบังเอิญครับไปเจอกระทู้พันทิปนะครับซึ่งมีเนื้อหาที่ลึกลับมากแล้วก็ลี้ลับนะครับจริงๆตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่นะว่าเอ๊ะจะเล่าดีไหมเพราะว่าแอบกลัวเองนะครับแต่ว่าที่ตัดสินใจเล่าเนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นศิษย์เก่าครับของสถานที่ที่จะเล่าในวันนี้นั่นก็คือเรื่องลี้ลับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนั่นเองครับหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าพี่แอมจบที่เกษตรบางเขนมานะครับดังนั้นตอนที่พี่แอมเล่าเนี่ยก็จะรู้สึกแบบภาพเก่าๆมันกลับมาครับทำให้จินตนาการของเราเนี่ยมันทำให้อะไรมันดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนที่จะไปเล่าครับต่อให้เป็นเรื่องลี้ลับก็ต้องบอกว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเนาะแล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่า18ปีฟังด้วยกันได้นะครับชวนเพื่อนมาฟังเยอะๆถ้าเกิดอยากได้บรรยากาศนะครับแนะนำให้ปิดไฟเปิดเทียนนะครับเปิดเทียนเทียนเปิดไม่ได้เนาะจุดเทียนครับ หรือว่าเปิดโคมไฟแบบสลัวสลัวนิดนึงฟังตอนกลางคืนยิ่งสยองนะครับแต่ก็ไม่รู้นะว่าเสียงพี่แฮมมันจะน่ากลัวขนาดไหนยังไงลองมาฟังดูนะครับว่าโอเคไหม เรื่องราวนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นประสบการณ์ตรงของ user พันทิปท่านหนึ่งนะครับที่ ชื่อว่าคุณผู้หญิงเลือดเดือดครับยังไงผมต้องขออนุญาตคุณผู้หญิงเลือดเดือดนะครับนำเรื่องราวนี้มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับโดยกระทู้นี้ครับชื่อกระทู้ว่าสิ่งลี้ลับที่มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านบางเขนนะครับโดยเรื่องนี้ครับคุณผู้หญิงเลือดเดือดเนี่ยเขียนไว้ในกระทู้ทั้งหมด5เรื่องนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมเนี่ยคัดมาแค่3เรื่องที่อ่านแล้วรู้สึกแบบขนลุกครับน่ากลัวสุดๆเลยเป็น3เรื่องเด็ดเลยก็ว่าได้เกริ่นก่อนครับอย่างที่บอกไปว่าผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับจะแบบจบมาที่เดียวกับเจ้าของกระทู้เลยเพียงแต่ว่าอยู่กันคนละคณะนะครับดังนั้นผมไม่ได้มีเจตนาจะก้าวล่วงนะครับหรือว่าให้ร้ายกับทางมหาวิทยาลัยแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อละกันครับเป็นเรื่องราวของความลี้ลับเนาะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยอันละถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสมมุติตัวเองเป็นคุณผู้หญิงเลือดเดือดเลยนะจะได้แบบเล่าแล้วก็ เสมือนจริงมากยิ่งขึ้นถ้าพร้อมแล้วปิดไฟแล้วมาฟังพร้อมกันเลยครับเรื่องที่1ใครที่ริมรั้วเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วเราศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้โดยคณะที่เราเรียนเกี่ยวกับป่าไม้ซึ่งคณะนี้จะมีรั้วล้อมรอบซึ่งเป็นรั้วไม้นะซึ่งแต่ละรั้วมันจะมีระยะห่างกันประมาณ1นิ้วซึ่งมันก็เล็กมากๆเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเรากับเพื่อนอีก2คนต้องปั่นจักรยานกลับบ้านโดยต้องผ่านคณะของพวกเราไปออกประตูสัตวแพทย์เพื่อส่งเพื่อนของเราคนหนึ่งกลับหอโดยสวัสดิภาพซึ่งเจ้าของเรื่องเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เพื่อนๆเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันดังนั้นต้องดูแลกันดีๆตอนนั้นเวลาประมาณ 2 ทุ่มละทั้งกลุ่มก็คือมี3คนกำลังทำงานหรืออ่านหนังสือนี่แหละซึ่งกำลังกลับจากชมรมแล้วเพื่อกลับเข้าที่พักขอแทนเพื่อนอีก2คนว่า A และ B ละกันคือเราอยู่กับ B นะอยู่ที่หอใกล้กับทางประตูของงามวงวานแต่ว่า A เนี่ยอยู่อีกด้านนึงเลยก็คืออยู่หอตรงถนนพหลโยธินเรากับ A เนี่ยมีจักรยานทั้งคู่เลยก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราอยู่กับ B อยู่แล้วงั้นเดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปส่ง A ก่อนละกันที่ประตูสัตวแพทย์ซึ่งอยู่ติดกับ ฝั่งของถนนที่เป็นหอพักถนนพหลโยธินหลังจากนั้นพอส่ง A เสร็จค่อยให้ B เนี่ยนั่งซ้อนท้ายจักรยานแล้วก็กลับหอในฝั่งของเราเอง ตอนปั่นไปก็คุยไปเมาส์ไปตามประสาเพื่อนกินลมชมวิวกันไปซึ่งบรรยากาศตอนนั้นถึงจะเป็น 2 ทุ่มมันก็มืดมากๆจนถึงคณะของเราเนี่ยคราวนี้หางตาเราเหลือบไปเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งผมสั้นใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้นลักษณะเหมือนเสื้อนิสิตเขากำลังโน้มตัวออกจากรั้วในลักษณะที่ หันหน้ามาหาพวกเราทั้งตัวเลย จินตนาการนะคือครึ่งบนเนี่ยมันพ้นรั้วออกมาและลักษณะเนี่ยเหมือนเขาโน้มตัวลงมาแล้วก็เอียงตัวมามองหน้าฝั่งเราส่วนครึ่งล่างเนี่ยอยู่รั้วบังอยู่ก็จะมองไม่เห็นซึ่งทันทีที่เราเห็นเนี่ยสำนึกของเรามันบอกว่าเฮ้ยตรงนั้นน่ะช่องว่างระหว่างรั้วมันแค่1นิ้วนี่นาแล้วคนคนนั้นจะโน้มตัวผ่านรั้วผ่านช่องของรั้วลงมาได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นทุกครั้งที่เราเจออะไรแบบนี้เราจะคิดเอาเองว่าเราทำเป็นไม่เห็นเขาซะดีกว่าเขาก็จะคิดว่าเขาเนี่ยก็ไม่เห็นเราเหมือนกันเราก็เลยผ่านเหตุการณ์นั้นไปตามปกติปากก็ยังคงเม้าท์มอยกับเพื่อนแม้จะเงียบไปตอนนึงก็เถอะหลังจากนั้นก็ทำการส่งเพื่อนที่ชื่อ A ที่ประตูได้สำเร็จก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปั่นกลับและแน่นอนว่าขากลับเราก็ต้องผ่านจุดจุดนั้นจุดเดิมเหมือนเดิมแล้วก็ภาวนาในใจนะว่าอย่าเห็นอีกเลยไปไหนก็ไปเถอะแต่เมื่อถึงจุดนั้นทุกอย่างมันครบถ้วนเหมือนเดิมสิ่งที่แตกต่างมีอย่างเดียวคือผู้ชายคนนั้นแทนที่จะโน้มตัวแล้วหันหน้าไปทางเดิมกับทางที่เราขับมาคราวนี้เขาโน้มตัวและหันหน้ามามองเราในทิศทางที่เรากำลังกลับนั่นเองพูดง่ายๆผู้ชายคนนี้โน้มตัวลงมามองเราตลอดเวลา คราวนี้เราเงียบและปั่นอย่างเร็วที่สุดลูกละน่งลูกละนาดตอนนั้นเราไม่สนใจบีก็คงจะเจ็บก้นแน่นอน บีก็เอ่ยปากถามนะว่าทำไมวันนี้แกปั่นเร็วจังเราเลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอก เช้าวันต่อมาเนื่องจากเราเรียนวิทยาศาสตร์เราก็ต้องพิสูจน์ว่าเอ๊ะตรงนั้นหรือว่ามันอาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้นะรั้วตรงนั้นอาจจะมีไม้หลุดออกไปแล้วก็มีช่องว่างพอที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะใช้โงกหน้ามาตอนกลางคืนได้ปรากฏว่า เราตรวจสอบรั้วทุกแผ่นแล้วทุกแผ่นถูกติดอย่างแน่นหนาสมบูรณ์มันไม่มีสิ่งใดๆที่ตั้งสูงทำให้เราตาฝาดว่าเป็นผู้ชายได้ด้วยนะแน่นอนว่าสิ่งที่เราเห็นมันต้องเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่1ก็คือเรื่องใครที่ริมรั้วครับ มาต่อกันเรื่องที่2ชื่อเรื่องว่าตามกลับหอ ตอนนั้นเราเรียนอยู่ปี3และเป็นวันพระซึ่งพระจันทร์ก็เต็มดวงเราเพิ่งกลับจากบ้านตอนนั้นประมาณ สองทุ่มครึ่ง ก็นึกครึ้มอกครึ้มใจหาเพื่อนไปดูบอลเลยปั่นเข้าไปในคณะกะว่าเดี๋ยวดูบอลที่สโมสรดีกว่าอย่างที่บอกคณะเรามีรั้วเมื่อมีรั้วก็ต้องมีประตูและประตูนี้ก็มักจะปิดเร็วด้วยซึ่งประตูก็จะถูกปิดตามเวลาแต่มันก็ยังมีประตูอื่นๆที่ใกล้ๆกันอยู่นะ ผ่านไปก็คิดว่าเอ๊ะประตูที่จะเข้าไปสโมสรเนี่ยปิดหรือยังพอไปถึงประตูก็ปรากฏว่ามันปิดจริงๆเราก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวปั่นไปอีกประตูหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆและแล้วเมื่อเราปั่นไปถึงประตูที่ใกล้ๆนั่นแหละ เราก็เงยหน้าขึ้นไปมองข้างบนที่ยอดประตูสิ่งที่เราเห็นคือสภาพของร่างร่างหนึ่งขนาดเท่าเด็กทารกที่ผอมติดกระดูกและพุงโลเขาเกาะตรงยอดของรั้วในลักษณะเหมือนกอดลูกกรงไว้แน่นและที่สำคัญเขามองมาทางเรา วิธีเดิมเลยคือเราแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น เราปั่นมาเร็วไงตอนนั้นเราก็ต้องรีบไถลเลยรั้วเลยประตูนั้นไปแล้วรีบยูเทิร์นปั่นกลับมาอย่างเร็วตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองปั่นเร็วมากแต่ในขณะเดียวกันร่างกายของเรารู้สึกว่ามันหน่วงไปหมดในหัวมันหน่วงไปหมดหัวปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ตลอดเวลารู้สึกมีความกดดันอยู่มากๆเราพยายามปั่นให้เร็วที่สุดปั่นข้ามถนนปั่นเข้าซอยจนถึงหอแต่ความรู้สึกกดดันเหล่านั้นยังตามมาตลอดเวลาและมันมากขึ้นเรื่อยๆ เราจอดจักรยานไม่ล็อกอะไรทั้งสิ้นรีบเปิดประตูเข้าหอเมื่อเข้าไปปรากฏว่า มันเบาสบายมากเลยความรู้สึกกดดันเหล่านั้นมันหายไปเลยหายเป็นปลิดทิ้ง เราก็เลยมองไปที่หน้าประตูปรากฏว่ามันมีศาลเจ้าอยู่หรือที่คนจีนเรียกกันว่าจีจูเอียะเป็นศาลจีนสีแดงๆที่ตั้งอยู่ที่พื้น เรารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นที่ตามเรามาเขาตามเข้ามาไม่ได้ เรายกมือไหว้และขอบคุณสัญญากับตัวเองว่าเราจะไม่ไปไหนตอนดึกๆอีกแล้วโชคดีที่มีเจ้าที่คุ้มครองเราอยู่ เรื่องที่ 3 หญิงสาวที่ท่าน้ำเรื่องนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดทั้งในมุมมองของเจ้าของกระทู้แล้วก็มุมมองของพี่แฮมเองนะครับถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันต่อนะ คืนนั้นเราและเพื่อนในชมรมอีก3คนนึกคลึ้มอกคลึ้มใจไปนั่งคุยกันเล่นที่ท่าน้ำตรงหน้าตึกกิจกรรมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมหาวิทยาลัยทำไมมีท่าน้ำต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าเมื่อก่อนตึกแล้วก็เรือนไม้ต่างๆเนี่ยเป็นหอพักเก่าของนิสิตและในสมัยโบราณเนี่ยมันก็จะมีคลองเล็กๆอยู่หน้าตึกจุดประสงค์ก็คือเอาไว้ให้นิสิตเนี่ยอาบน้ำซึ่งก็เดาว่าคลองในสมัยก่อนก็คงจะกว้างแล้วก็ใสและสะอาดกว่าปัจจุบันเป็นอย่างมาก เมื่อนิสิตต้องอยู่ในหอเนี่ยแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นนิสิตผู้ชายเป็นลักษณะหอในนะครับที่ต้องอยู่เป็นประจำเนี่ยเขาก็จะมีการลงไปอาบน้ำในคลองนั้นจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันหอก็มีการปรับปรุงใหม่ย้ายไปยังอยู่ที่หอที่ปัจจุบันมีอยู่การอาบน้ำที่แม่น้ำลำคลองก็หายไปแล้วเพราะว่าแต่ละหอก็มีห้องน้ำอยู่แล้วแต่ว่าบรรดาตึกเก่าๆเหล่านี้นิสิตชมรมต่างๆก็มักจะเอาท่าน้ำนี่แหละมานั่งเล่นกันพอเวลาพังก็ซ่อมแซมกันเองบางทีมหาลัยก็ช่วยซ่อมแซมให้ กลับมาเข้าเรื่องนี้กันเลยดีกว่าท่าน้ำที่เรากำลังไปนั่งเล่นอยู่เนี่ยมันอยู่ติดถนนยื่นไปที่ลำคลองโดยตัวท่าน้ำเนี่ยมันคั่นระหว่างถนนกับสนามรักบี้ไว้ซึ่งขอบสนามเนี่ยติดอยู่กับคลองโดยจินตนาการว่าตรงขอบสนามเนี่ยลักษณะมีต้นสนเนี่ยปลูกไว้เว้นระยะห่างอยู่ห่างๆกันพวกเรานั่งล้อมวงกันอยู่ที่ท่าน้ำตัวเราเนี่ยจะนั่งหันหน้าเข้าหาถนนด้านหลังของเราก็คือน้ำและสนามรักบี้ในขณะที่เพื่อนคนอื่นที่อยู่ตรงข้ามเราเขาก็จะหันหน้าไปทางน้ำและก็สนามรักบี้ที่เห็นต้นสนแต่ว่าเขาจะหันหลังให้ถนนก็คือนั่งกันเป็นวงกลมนั่นเอง เพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันมี3คนซึ่งต้องบอกก่อนว่าทั้ง3คนนั้นมีเซนส์เรื่องเหนือธรรมชาติมากๆมีแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ค่อยมีน้อยมากๆ ตอนที่นั่งอยู่ก็นั่งจุดเทียนแล้วก็กินขนมกันไปพูดคุยกันไปเราขอแทนเพื่อนเรา3คนว่า A ที่เป็นผู้ชาย B ที่เป็นผู้หญิงและ C ที่เป็นผู้ชายนะ หลังจากนั่งล้อมกันไปสักพักหนึ่งอยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมองมาจากต้นสนที่สนามรักบี้ทางด้านหลังของเราต้องบอกก่อนนะว่าตอนนั้นน่ะ 3 ทุ่มแน่นอนเราไม่คิดว่าจะมีใคร แอบอยู่ตรงต้นสนตอน 3 ทุ่มแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งถ้ามีใครอยู่ตรงต้นสนหลังเราจริงๆเพื่อนๆที่นั่งอยู่แต่ตรงข้ามเราเนี่ยเขาก็ต้องเห็นแล้วก็ต้องทักแน่ๆดังนั้นเราทำได้แค่จินตนาการในหัว ระหว่างที่นั่งคุยกันไปก็มีเสียงตุ๋ม ตุ๋มลงบนน้ำตลอดเวลาพอดังทีหนึ่งเราก็หันไปมองทีหนึ่งแต่ทุกคนก็ลงมติกันว่าคงเป็นเสียงลูกไม้แหละที่มันตกลงมาจากต้นไม้นั่นเอง สีหน้าของทุกคนตอนนั้นรู้ดีแหละว่ามันไม่ใช่เสียงของลูกไม้แต่ก็ไม่ได้มีใครกลัวนะเพราะอย่างที่บอกว่าแต่ละคนมีเซนส์เรื่องนี้แรงมากจนบางคนแทบจะสื่อสารกับวิญญาณได้อยู่แล้วสักพัก A ที่นั่งตรงข้ามเราก็ขอตัวกลับก่อน เรา B และ C ก็นั่งกันต่ออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็แยกย้าย ด้วยความที่รู้ว่า B กับ C เนี่ยก็มีเซนส์เหมือนกันก็น่าจะรู้สึกได้ประกอบกับความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามีใครแอบมองเราอยู่ข้างหลังตลอดเวลาเราก็เลยถามขึ้นมา เราถาม B ว่า B ถามจริงๆเหอะ มีใครแอบมองอะไรเราจากข้างหลังหรือเปล่า B บอกว่าไม่มีหรอกไปไปปั่นจักรยานกลับกันเราก็ตอบไปว่าโอเคพอปั่นมาถึงทางที่ต้องแยกกับ C แล้วเราก็เลยถามขึ้นมาอีกคราวนี้เราถาม C บ้างเราถามว่า เมื่อกี้ที่ท่าน้ำมีอะไรอยู่ข้างหลังเราหรือเปล่าเรารู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่จริงๆนะ C ก็บอกว่า ไว้ค่อยถาม A แล้วกันนะ เราก็อ้าว เมื่อเราลืมเรื่องนี้ไปเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอ A ด้วยเนื่องจากอยู่กันคนละคณะมาเจออีกทีก็2อาทิตย์ถัดมาพอนึกขึ้นได้ก็เลยถาม A ก็กะว่าคำตอบก็น่าจะออกจากปาก A ประมาณว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างแอบมองเราจากหลังต้นไม้นั่นแหละ แต่สิ่งที่ A ตอบมาคือบ้าเหรอเขาไม่ได้อยู่หลังต้นไม้ อ้าว ตอนนั้นเราก็คิดว่าแล้วเขาอยู่ไหนล่ะ A บอกว่า เขานั่งพิงหลังแกอยู่ยังไงล่ะ A เลยเฉลยเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเขาเห็นเงาดำๆและเห็นตั้งแต่มือนะค่อยๆจับท่าน้ำแล้วปีนขึ้นมาจากน้ำจนกระทั่งยืนขึ้นมาทั้งตัวบนท่าน้ำเป็นผู้หญิงผมยาวตัวเปียก พอขึ้นมาได้ ผู้หญิงคนนี้ก็เอาหลังนั่งพิงกับเธอเลยนั่นแหละ จนกระทั่งเราขอตัวกลับเขายังพิงหลังเธออยู่เลยนะ ตอนนั้นเราตกใจมากแล้วเราก็บอกเอว่าทำไมไม่บอกเราล่ะ เอก็เลยบอกว่าดูแล้วเขาไม่ได้มาทำอะไรเขาก็แค่เหงานี่ก็ดีแล้วนี่มีเพื่อนนั่งคุยกันหลายๆคน ตอนนั้นคนที่เห็นชัดสุดก็คือ A ที่นั่งตรงข้ามเรานั่นเองเราถาม A ต่อไปว่าเขาเหงาเราจะไม่ลากเราลงไปด้วยใช่ไหม A ได้แต่หัวเราะแล้วก็บอกว่าไม่หรอกมั้งเขาแค่มานั่งด้วยเฉยๆ และนี่ก็คือ3เรื่องนะครับที่ ต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆครับเล่าไปก็ขนลุกไปของเรื่องลี้ลับที่เกิดในมหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างย่านบางเขนนะครับซึ่งก็น่าจะมีอยู่มหาวิทยาลัยเดียวนะครับดังนั้นเพื่อนๆที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับก็สามารถที่จะมาติดตามแล้วก็รับฟังในช่วงของลึกลับลี้ลับกับตำนานได้เดี๋ยวพี่แฮมลองดูนะถ้าเกิดคนฟังเยอะเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับในมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะเป็นธีมต่อไปสำหรับช่วงนี้ก็เป็นได้ไงผมขอขอบคุณคุณผู้หญิงเลือดเดือดนะครับที่โพสต์เล่าประสบการณ์ตรงนะลงในพันทิปที่ทำให้เราได้มาสยองกัน เล่าไปก็กลัวไปจริงๆนะครับดังนั้นก็ จังหวะที่เรานี้ก็แหมอยู่ๆเมฆก็มาบังพระอาทิตย์พอดีนะครับทำให้บรรยากาศดูอึมครึมยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้พี่แฮมต้องขออนุญาตนะครับไปเปิดไฟทั้งบ้านก่อนนะครับแล้วก็เปิดผ้าม่านเพื่อรับแสงอาทิตย์อบอุ่นกันเลยดีกว่านะครับโชคดีมากๆเลยนะครับที่ตอนนี้พี่แฮมได้จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรมาแล้วนะครับนี่ต้องกลับไปเรียนนี่หลอนเลยทีเดียวยังไงเพื่อนๆชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับมาติชมกันได้แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับถ้าเกิดใครฟังแล้วกลัวต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็เตือนแล้วนะดังนั้นก็อย่าว่ากันนะครับถ้าชื่นชอบอีกก็บอกไว้นิดนึงเดี๋ยวคราวหน้าหามาเล่าให้ฟังอีกดูแลตัวเองดีๆครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ